ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักที คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ สำหรับใครนะคะ สนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีเอาทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันก่อนนะคะ ถ้าตรงก็ไปต่อเนาะ ใต้สำรับเป็นโอเค ในความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้คุณค่อนข้างที่จะเหมือนอยากให้มันแบบ มั่นคงอะค่ะ อยากให้มันไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณเองอะอยากให้เขาอะชัดเจน เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเขาแล้วว่าคุณชอบเขานะ คุณรักเขานะ คุณรู้สึกดีกับเขา แล้วก็คุณเนี่ยอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบมันสำเร็จอะค่ะ มันไปได้ไกลกว่านี้ แล้วก็มันไปได้ยาวกว่านี้ ก็คือเอาง่ายๆว่า คือ อยากคบอะค่ะ อยากคบ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อ ขอดูหน่อย แล้วทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักทีคะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณสักที อือฮึ ในการที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเขาไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความชัดเจนกับคุณได้ มันมีไพ่ครอบครัวขึ้นมาเนาะ แล้วก็มันมีไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะ อันนี้อาจจะต้องระวังนะคะ บางคนบางคู่ บางคนบางคู่เท่านั้นนะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราอาจจะเป็นตัวสำรอง อาจจะเป็นบุคคลที่3เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของคนอื่นนะคะ แบบนี้ก็อาจจะต้องระวังด้วยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ตัวเขาไม่ชัดเจนสักที ถ้าใครสงสัยก็อาจจะต้องไปดูให้ดีๆเนาะ อาจจะต้องแบบจับสังเกตดีๆนึงว่าแบบ เอ๊ะ เขามีท่าทีอะไรยังไงไหม เขา เหมือน ทำไมถึงไม่ชัดเจน ลองคิดดูสิคะ ลองวิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม มันใช่แบบที่ไพ่ขึ้นไหม แต่ว่าถ้าคุณมั่นใจว่ามันไม่ใช่เนี่ย การที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณน่ะ มันหมายถึงว่า ณ ตอนเนี้ย คือเขาก็อยากที่จะไปต่อ เขาอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปไกลกว่านี้แหละ แต่ว่าตัวเขาต้องการสร้างความมั่นคงในชีวิต ตัวเขาอยากโฟกัสในเรื่องของการงานก่อน เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าการงานมั่นคงอ่ะ เขาก็จะสามารถไปอีก step หนึ่งได้ เขาอาจจะต้องการ ตำแหน่งหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือณตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเขาก็ต้องการตำแหน่งที่มันมั่นคงมากกว่านี้ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องการเห็นว่าคุณเนี่ย ชัดเจนกับเขาจริงๆไหมคุณมั่นคงกับเขาจริงๆไหมอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาก็รอดูอยู่เหมือนกันนะคะ